สวัสดีครับทุกคนนะ วันนี้กับช่องพี่เขื่อนTGนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Truck Simulator usa Evolution นะครับ วันนี้ก็มีการอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่อีกแล้วนะครับผมนะ วันนี้ก็อัปเดตก็มาหลายอย่างนะครับ น่าจะอัปเดตด้วยนะ อัปเดตพร้อม Truck เลยนะ แต่ว่าแต่ว่า Truck usa จะอัพก่อน Truck Ultimate นะครับนะ Truck usa อัพก่อนเนาะโอเค ผมก็จะมาทำคลิป Truck usa ก่อนนะครับนะนะครับ อัปเดตแรกนะครับก็คือ อัปเดตแรกนะครับคือมีรถไฟฟ้ามาครับผม เห็นไหมครับ รถไฟฟ้าก็จะเป็นรุ่นนี้เคยมี Truck Truck Simulator เอ่อสองพันสิบแปดนะครับนะเป็นรถพลังงานไฟฟ้ามันจะไม่มีเสียงเครื่องยนต์นะครับนะแต่ว่ารุ่นนี้จะแรงมากเลยนะครับ แบบทุกน้อยๆแต่น้ำหนักมันทุกได้เยอะแบบ หนึ่งพัน อ่ะ power หนึ่งพัน นะครับเหมาะกับเหมาะสำหรับการเล่นออนไลน์นะครับคันนี้เนี่ยเป็นคันที่แรงที่สุดในเซิร์ฟไปนะครับผมนะ คันนี้แรงสุดแล้วเนาะ แล้วก็มีคันหนึ่งนะครับ เห็นไหมเป็นรุ่นนี้เนาะ นะครับก็มีรถไฟฟ้าสองคันนะครับ นะ อัปเดตที่สองนะครับมีพ่วงใหม่ครับนะเป็นพ่วงที่ใช้กับรถไฟฟ้าเท่านั้นนะครับเพราะว่ามันต้องมีการชาร์จพลังงานไฟฟ้านะครับนะ ต้องใช้อย่างเช่นตู้ตู้แช่เย็นอย่างเงี้ยแล้วก็ตู้อิเล็กทรอนิกส์นะครับเขาจะ rework ใหม่เนาะเขาจะทำเป็นตู้ของไฟฟ้าเลยนะครับผมนะฮะ ก็ต้องซื้อหัวไฟฟ้าก่อนเนาะถึงจะเล่นได้นะครับ มีอัปเดตใหม่อีกอันหนึ่งนะครับเป็นอัปเดตที่สามนะครับนะก็คืออัปเดตเกี่ยวกับ อ่าเมื่อมีรถไฟฟ้านะครับก็ต้องมีเครื่องชาร์จครับนะฮะก็มีตู้เติมพลังงานไฟฟ้าใหม่นะครับนะอยู่ในเกมนี้ด้วยนะครับก็อยู่ที่ปั๊มน้ำมันเนาะก็อยู่พบได้ทุกเมืองนะครับนะตู้ไฟฟ้าเนี่ยเหมาะเหมาะสำหรับหัวไฟฟ้าเท่านั้นนะครับผมนะฮะโอ้อื่นชาร์จไม่ได้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราเอาหัวลากเราไปเติมน้ำมันก่อนดีกว่าน้ำมันจะหมดแล้ว อีกอัปเดตหนึ่งนะครับอีกอัปเดตหนึ่งก็คืออ่าที่หน้าการเล่นออนไลน์นะครับตอนเลือกรถเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์ Heavy Duty นะครับคือเมื่อก่อนอะ ไม่มีคำสัญลักษณ์แบบนี้นะครับเพราะว่ามันทุกคันอย่างเช่นหัวลากที่ไม่มี Heavy Duty ก็สามารถลากพ่วงมากๆพ่วงหนักๆได้นะครับแต่ตอนนี้นะครับเขาปรับแล้วนะให้หัวลาก Heavy Duty เท่านั้นนะครับที่สามารถปรับเอ่อนี่เห็นไหม ที่สามารถลากหัวหนักๆได้นะครับเห็นไหมหัวนี้ลากไม่ได้นะครับไม่มี Heavy Duty เนาะก็อย่างนั้นลดความเหลื่อมล้ำนะครับนะ นะ อัปเดตใหม่ของเกมนี้แค่นี้ครับวันนี้ก็ก็ไปเล่นเกมนี้เยอะๆนะครับ Truck Simulator usa Evolution เนาะถ้าบัตถ้า Truck Ultimate ไม่ค่อยแบบชอบนะก็เล่น Truck Evo ได้นะครับมีสองเกมเนาะสำหรับนี้ก็เป็นเรื่องกันลาไปก่อนนะครับสำหรับนี้ก็สวัสดีครับรออะไรกันน้องเออ